ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษ เพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 บิ๊กวัน99 แค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดนะครับนะต้องบอกว่าเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมได้สะสมนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้านับเป็นระยะเวลานะครับนะ ต้องบอกว่ามาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็เป็นมีดนะครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะก็ได้ผ่านการคัดกรองนะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็ในเรื่องของต้องบอกว่านอกจากจะมีประวัติความเป็นมาที่ดีแล้วของมีดแต่เล่มนะครับก็คือเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรนะ พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะก็คือที่วางไว้หน้ากล้องนะครับก็จะมีหลายๆเล่มนะครับที่ผมได้ส่งเข้าไปประกวดนะครับตามงานต่างๆที่เขาได้จัดขึ้นนะ ในหลายๆจังหวัดนะครับก็ พยายามบางเล่มนะครับบางเล่มก็อยากจะส่งเข้าไปเขาเรียกว่า ทำการ แข่งขันกับคนอื่นๆเขาบ้างนะครับประมาณนี้นะครับนะก็ ส่วนใหญ่ส่งไปทุกเล่มนะครับถ้าไม่ติด1ก็จะเป็น2นะ ถ้าไม่ติด1ก็จะเป็น2นะครับทุกเล่มแต่จริงๆแล้วผมก็จะไม่ค่อยนิยมในส่วนนั้นนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ จะมีความเขาเรียกว่าเชื่อมั่นนะครับนะใน มีดแต่ละเล่มที่ผมได้จับที่ผมได้ คัดเลือกมานะครับก็ล้วนแต่ว่าประสบการณ์ตรงล้วนๆนะครับในฐานะผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ เราก็จะไม่ได้เน้นไปในเรื่องของการส่งประกวดสักเท่าไหร่นะครับนะแต่บางครั้งก็ มีเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆก็อยากจะให้ส่งก็ลองส่งเข้าไปดูนะลองส่งเข้าไปดูก็อย่างที่บอกนะครับแต่ละเล่มที่ส่งไปก็จะมีติดไม่1ก็2ประมาณนี้นะ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ รับฟังทางช่อง YouTube ของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านไหนที่มองว่านะครับในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับนะเมื่อดูแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัปโหลดชุดใหม่ๆขึ้นไปจะได้ เด้งไปหาท่านด้วยนะ ก็คือยิ่งกว่านั้นนะครับก็นะอย่าลืมนะครับว่าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีปัญหาอย่างไรก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามานะ นะครับนะอย่าเก็บข้อสงสัยไว้เด็ดขาดนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆคำถามนั่นแหละก็มีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวก็ ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะเมื่อตอบไปแล้วผมบอกท่านได้เลยว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีที่ยิ่งกว่านั้นเป็นคำถามคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็คือผู้ที่ถามเข้ามาก็เนื่องจากว่าคนที่ถามเข้ามาส่วนใหญ่ก็ปักธงเอาไว้คำตอบเดียวนะก็คือมีดผมต้องแท้เท่านั้น ห้ามตอบเกเด็ดขาดห้ามตอบไม่ทันหลวงพ่อเดิมเด็ดขาดอาจารย์ Nakarin ถ้าตอบเมื่อไรเป็นเรื่องเมื่อนั้นแหละประมาณนี้นะ อันนี้ก็ เราคุยกันก่อนนะครับนะก็เตือนกันไว้ก่อนว่ากันง่ายนะครับบางท่านนะสำหรับท่านใหม่ๆก็ยังไม่ได้ทราบว่า อย่างที่ผมบอกนะดูมันเป็นคำถามดูเหมือนจะดีนะ อะไรที่เรา บอกกันได้เราก็บอกกันไปนะครับนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมเข้ามานั่งพูดนั่งคุยนะเข้ามานั่งทำเนี่ยหลักๆต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกวยมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง อย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องการที่จะนำเอาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของท่านนี่มาทำการเผยแพร่นะครับนะให้กับคนรุ่นหลังหรือคนใหม่ๆแม้กระทั่งคนเก่าๆนะ บางท่านนะครับต่อให้เก่าแค่ไหนก็อย่าลืมอัปเดตข้อมูลนะถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้หรือว่าบางท่านก็บอกว่ารู้แล้วคนส่วนใหญ่ที่บอกว่ารู้แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะ ก็หมายความว่าคนบอกรู้แล้วก็ไม่ชอบการเรียนรู้ไม่อยากการเรียนรู้เมื่อไม่เรียนรู้ก็ คนคนนั้นก็จะถูกโลกทิ้ง นะครับนะ คนเราถ้าไม่ทบทวนถ้าไม่ดูบ่อยๆก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าอู่ได้นะ ทำไมถึงพูดคำนี้ครับผมเองนี่ก็เคยบวชเป็นสมณเณรมาหลายปีเช่นเดียวกันนะครับนะตอนบวชเป็นสมณเณรนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ในเรื่องของธรรมะนะครับในเรื่องของการท่องหนังสือนี่ก็เรียกว่าไม่ได้ดูหนังสือก็นอนไม่หลับว่ากันง่ายนะ แต่เชื่อไหมพอสึกออกมานะอยู่ทางโลกนี่ก็ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นเข้าไปหาอาจารย์ทั้งหมดเลยก็เนื่องจากว่าเรามัวแต่มาวุ่นวาย การทำมาหากินนะ นะครับก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเขาเรียกว่า ทิ้งนะครับนะในเรื่องของบทคาถาต่างๆหรือเรียกว่าสิ่งที่เราได้เรียนมานะครับก็ปรากฏว่าเข้าไป หาอาจารย์หมดเลยนะไปอยู่อู่ทั้งหมดเลยไปอยู่ ที่เดิมหมดเลยนะประมาณนี้นะครับนะ นั่นแหละครับก็ถ้าเราไม่ได้ทบทวนหรือถ้าเราไม่ได้เรียนรู้นี่ก็มันจะเป็นเหมือนผมนะครับนะเป็นเหมือนผมเลยนะ เพราะนั้นก็ต้องกลับมาทบทวนกลับมาเรียนรู้ใหม่นะ บทต่างๆเป็นบทสำคัญมากนะครับในเรื่องของจริงๆครูบาอาจารย์ท่านไหนเก่งๆนะครับท่านก็ได้เรียนจากนี่ครับบทต่างๆมานี่แหละนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นบทพระคาถาชั้นดี นะเพียงแต่ว่าเราเรียนแล้วเราจะนำไปใช้นะครับทางด้านไหนอย่างไรคือใช้เป็นหรือเปล่างี้ดีกว่านะบางคนใช้ไม่เป็นก็อย่างเหมือนมีดหมอนี่แหละบางคนลูกหลานรุ่นใหม่ๆก็ ที่เขาขายทิ้งมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่เป็นก็พูดง่ายว่าไม่รู้ประโยชน์นะมีของดีแต่ก็ใช้ไม่เป็น นะ เขาบอกว่าของมีค่านี่ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับคนที่ไม่รู้ค่าก็จะไร้ค่านะครับนะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรประมาณนี้แต่ถ้าของมีค่าถ้าไปอยู่กับคนที่เขารู้คุณค่าก็ มีค่ามหาศาลเอางี้ดีกว่านะ ก็ เรียนไว้อย่างนี้นะครับเอาล่ะก็นะครับจะไม่ได้เกินนานแล้วนะก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะว่าจะใช้สั้นๆนะแต่ก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมงทุกคลิปนะ โอเคนะครับวันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับก็มีดเล่มนี้นะก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ถือว่า เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่นะครับ มีความ เขาเรียกว่า นอกจากมีความงดงามนะครับมีความงดงามแล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นมีดที่ เรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดยุคปลายนะบางท่านก็ยังไม่ได้ทราบบางท่านก็ยังไม่ได้เห็นนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะนำเอามีดยุคต้นมั่งจะเป็นมีดยุคกลางมั่งมีดยุคปลายมั่งนะแต่วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่จะได้นำเอามีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ มีดยุคปลายก็สร้างปีไหนล่ะบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับผมก็เคยบอกเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ มีดยุคปลายนี่สร้างจากปี2480นะครับนะไปถึง2494นะ พูดง่ายๆเนี่ยมีดเล่มนี้อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงคาบเกี่ยวของมีดยุคกลางก็ มีอายุรวมๆ90 ปีนะเล่มนี้80 กว่าปี80 กว่าปีนะนะครับนะ ก็ยังเหลือความงดงามนะในเรื่องของแหมรัดนะจะเป็นรัดกันก็ดีจะเป็นรัดฝักก็ดีนะ ก็ยังถือว่ามีความงดงามนะครับมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ มีดแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือผู้หลักผู้ใหญ่นะจะอยู่ในมือผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นี่การใช้เขาก็จะไม่ได้ว่าใช้สมบุกสมบันอะไรนะพกพาติดรถ นะเดินทางโดยเฉพาะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนักธุรกิจนะส่วนใหญ่ก็จะพกพามีดแบบนี้ นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายเนี่ยเป็นมีดที่ได้รับการพัฒนานะครับเป็นมีดที่มีรูปแบบนะที่ชัดเจนนะก็หมายความว่าถ้าแหมก็ต้องเป็นเงินหรือเป็นทองนะ หรือเป็นนาคประมาณนี้นะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นมีด2กษัตริย์3กษัตริย์ประมาณนี้นะ แต่สำหรับเล่มนี้นะครับเป็นมีด2กษัตริย์นะมีด2กษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อย่างนี้เขาเรียกว่า2กษัตริย์แต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นมีด3กษัตริย์นะ นี่อะไรที่พอแนะนำกันได้เราก็แนะนำกันไปเผื่อท่านต้องการไปเช่าหาบูชาที่ไหน นะครับท่านจะไม่ต้องไปผิดหวังท่านก็จะได้ของดีนะกลับไปไว้ใช้งานนะครับไว้ ในครอบครองของท่านว่ากันง่ายนะ ก็มาให้ท่านชมนะครับ มีดเล่มนี้นะครับนะมีดเล่มนี้เฉพาะใบนี่ก็อยู่ที่5นิ้วนะรวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับ9นิ้วเป๊ะพอดีเลยที่สำคัญนั้น เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนของช่างฉิมนะครับนะขออภัยที่เป็นของช่างฉิมนะก็เนื่องจากว่า ข้างในนะครับจะตอกลายด้วยลายน่องสิงนะ พูดถึงช่างฉิมนี่ก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะเนื่องจากว่าท่านเป็นช่างเบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมและเป็นช่างที่หลวงพ่อเดิมท่านได้คัดเลือกท่านได้คัดสรรเอาไว้ในยุคกลางนะ เป็นผู้ที่นอกจากมีฝีมือที่ดีแล้วท่านก็ยังเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพ แล้วก็ต่อหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะที่สำคัญนั้นก็จะเป็นผู้ที่ได้ตีมีดส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะมาก ช่างยุคกลางนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดเอาไว้มีใครบ้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่างฉิมไปช่างสอนแล้วก็ไปช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางนะครับนะเป็นช่างยุคกลางนะสำหรับช่างยุคต้นๆนี่หลวงพ่อท่านไม่ได้ระบุเอาไว้นะที่เรียกกันว่าช่างชาวบ้าน หรือเรียกว่าช่างยุคต้นนั่นแหละนะแต่ผมก็บอกท่านได้เลยนะครับว่าช่างยุคต้นหรือช่างชาวบ้านนั้น ก็ล้วนแต่ว่าเป็น ปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะครับนะของช่างยุคกลางนะเป็นพระบุรุษนะครับของช่างยุคกลางว่ากันง่ายนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีช่างชาวบ้านหรือไม่มีช่างยุคต้นนี่ก็เราจะไม่รู้จักกับช่างยุคกลางโดยเด็ดขาดนะที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้ นะ เป็นลูกเป็นหลานของท่านทั้งนั้นแหละนะครับนะท่านเป็นผู้ที่พร่ำสอนมาท่านเป็นผู้ที่ถ่ายทอดในเรื่องของวิชาการสร้างมีดการตีมีดนะ ให้กับลูกหลานของท่านนะครับจึงได้มี ฝีไม้ลายมือนะครับนะเป็นผู้ที่มาสร้างนะครับนะ ให้กับทางวัดหนองโพนั่นแหละ ท่านดูความปราณีตนะในเรื่องของแหมก็ดีนะในเรื่องของ ถ้วยก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งด้ามต่างๆพวกนี้นะ ก่อนจะไปดูภายในเราก็มาดูในส่วนของภายนอกซะก่อนนะ นะครับพูดถึงด้ามก็นะครับนะเป็นงาดิบๆนะเป็นงาเขาเรียกว่างาแท้ๆนะครับนะที่เห็นเป็นลายสีน้ำตาลก็ล้วนแต่ว่าผ่านการสัมผัสในเรื่องของ ผิวไม้มือไม้คนนี่แหละนะก็เนื่องจากว่าคนเราอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับการกินของคนเนี่ยบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินหวานบางคนกินมันบางคนกินเค็มนะ เพราะนั้นพอได้ถูกสัมผัสเหงื่อมากๆนะครับนะเหงื่อของคนก็อย่างที่บอกนะครับนะจับบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆก็ทำให้การ สีของงานี่ก็คือเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องปกติเป็นความจริงว่ากันง่ายนะ เราการศึกษาเนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจในเรื่องของนะให้เข้าถึงธรรมชาติให้เข้าถึงความเป็นจริงนะ คำว่าธรรมชาติเนี่ยนะครับนะจริงๆเราไม่สามารถห้ามธรรมชาติได้แต่เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำความเข้าใจกับธรรมชาติได้นะอย่างเช่น เราไม่สามารถที่จะห้ามนะครับในโลกใบนี้เช่นการแดดออกเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้การนะจะไม่ให้ฝนไม่ตกก็ห้ามไม่ได้จะไม่ให้หนาวก็ห้ามไม่ได้จะไม่ให้ร้อนก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหม เมื่อเรารู้ว่ามันมีธรรมชาติบนโลกใบนี้แล้วเราจะทำยังไงนะจะอยู่กับเขาได้นะครับจะอยู่แบบ มีความสุขด้วยนะ นะครับเราจะอยู่แบบไม่ทุกข์ไม่ร้อนด้วยนะจะอยู่อย่างมีความสุขนะคนไหนที่อยู่กับธรรมชาติและมีความสุขนั่นแหละครับเขาอยู่แล้วเขาเข้าใจนะ เข้าใจอะไรเข้าใจความเป็นจริงนะเข้าใจความเป็นธรรมชาตินี่แหละนะ อย่างมีดเล่มนี้นะครับที่ผมให้ท่านชมนะ นี่ในส่วนของปลายของมีดนะ แหมแบบนี้เขาเรียกเป็นแหมที่อยู่ในยุคกลางกับยุคปลายและที่สำคัญเป็นแหมนะครับมาตรฐานของมีดยุค กลางกับยุคปลายนะเป็นมีดที่ได้ผ่านการพัฒนาให้มีรูปแบบที่ชัดเจน นะจะไม่เหมือนกับมีดยุคต้นนะมีดยุคต้นเนี่ยก็คือจะเป็นมีดที่ เขาเรียกว่าทำมีดในยุคนั้นเนี่ยก็ ทำตามความต้องการของ ผู้ใช้นะก็หมายความว่าคน เจ้าของมีดอยากได้แบบไหนก็ไปสั่งช่างตีแบบนั้นนะครับหรือไม่ก็ช่างชาวบ้านเนี่ยก็จะแนะนำให้นะครับว่าอยากเอาแบบนี้ไหมอย่างนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะบางคนเขาไม่มี ข้อเสนอนะต่างๆนะครับช่างก็จะให้คำแนะนำไปนะแต่ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นมีดเรียกว่ามีดยุคต้นๆเนี่ยก็จะเน้นเป็นมีดควานช้างนะครับเป็นมีดขนาดใหญ่ก็เนื่องจากว่าผลิตสร้างมาเพื่อที่จะไปใช้งานจริงนะ แต่ไม่เหมือนมีดยุคต้นกับยุคปลายนะครับสร้างมาเพื่อที่จะพกพาติดตัวไปนะครับก็เนื่องจากว่าการเวลามันเปลี่ยนนะครับก็ ที่สำคัญนั้นความคิดของช่างก็จะเปลี่ยนให้ตามยุคตามสมัยนะครับนะพัฒนาจากที่ เข้มขังนะครับนะ ที่ดีอยู่แล้วความเข้มขังก็มากขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญนะรูปลักษณ์ก็จะสวยขึ้นกว่าเดิมว่ากันง่ายนะครับนะ ตามที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับจะเป็นมีดยุคปลายที่มีความงดงามนะครับตามรูปแบบนะ ตามแบบฉบับของมีดยุคกลางและมีดยุคปลายนะครับเป็นอย่างนี้นะก็เรียนท่านไว้เอาละก็นะครับในมีดหนึ่งเล่มก็จะมีด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นส่วนของฝักนี่แหละนะ นะครับให้ท่านดูภายนอกไปแล้วนะครับถือว่ามีดเล่มนี้อยู่ในเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่า80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามและ3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะส่วนของใบเอาละพอ พูดถึงใบนะครับก็ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะซูม